โบคะลูกดูดนมจากขวดจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไซส์จุกนมนะคะตามอายุของลูกไหมคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids LINE OA Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะกรณีลูกของคุณแม่ดูดนมจากขวดนะคะถามว่าต้องเปลี่ยนไซส์ของจุกนมตามอายุของลูกไหมให้คุณแม่ดูที่อาการของลูกตอนที่ดูดจุกนมนะคะไซส์นั้นๆค่ะถ้าลูกของคุณแม่นะคะดูดโดยใช้แรงดูดเยอะมากนะคะดูดทีนี่คือแก้มแบบฟีบฟีบลงไปเลยนะคะแล้วก็ขวดนมออกมาจากปากลูกนะคะก็คือแบบโอ้โหฟีบเลยนะคะในกรณีแบบนี้คือจะต้องบอกว่า ลูกอาจจะมีความลำบากในการที่จะดูดจุกนมไซส์นั้นแล้วนะคะคุณแม่อาจจะมีการบอกว่าเพิ่มขนาดไซส์ให้ลูกได้แต่ถ้าหากเป็นกรณีอย่างหลังนะคะนั่นก็คือว่าลูกของคุณแม่ก็คือดูดนมได้นะคะไม่ได้มีอาการที่ บ่งบอกว่าดูดนมลำบากหรืออะไรใดๆนะคะเนาะถ้าในกรณีอย่างหลังนะคะคุณแม่ก็คือสามารถให้ลูกค่ะดูดนมโดยใช้จุกไซส์นั้นๆต่อได้ไม่ต้องแบบไปเพิ่มขนาดไซส์ให้ลูกแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าคุณแม่บางคนนะมีความไม่เข้าใจใช่ไหมคะก็แบบไปเปลี่ยนไซส์ของจุกนมนะคะ ตามที่เขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเปลี่ยนไซส์จุกนมปุ๊บนะคะปรากฏว่าลูกนะคะไม่ยอมดูดนมนะคะหรือว่าเด็กบางคนนะคะดูดนมไปนะคะสำลักนมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเจอได้เพราะว่าบางทีอะค่ะจุกที่ไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะมันจะทำให้ ความแรงนะคะหรือว่าอัตราการไหลของน้ำนมที่ไหลเข้าปากลูกค่ะมันไหลแรงไหลเร็วนะคะลูกบางคนนะคะกลืนนมไม่ทันนะคะสำลักนมอะไรเงี้ยก็เจอได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็คือว่าดูที่อาการของลูกถ้าลูกนะคะดูดไซส์นั้นนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะน้ำนมไหลเข้าปากลูกได้นะคะแบบนี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไซส์จุกนมนะหวังว่าคุณแม่ที่ถามคำถามนี้ก็คงจะได้คำตอบไปแล้วหากคุณแม่มีคำถามนะคะออกมาถามแม่โบนะคะได้ที่ใต้คลิปล่าสุดเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะหรือว่าที่เพจนะคะหรือว่ามาถามได้ในไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวแม่โบตอบให้สดๆนะคะเนาะหากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ